ครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Sarita Thai Massage นะครับ วันนี้เป็นวันแรกของ Sarita Thai Massage ที่เปิดร้านนะครับ เรามาดูนะครับว่าเจ้าของร้านหรือว่า Neue Chefin คือใครนะครับ นี่ก็คือสมรักนะครับ นี่ก็คือเจ้าของร้านหรือว่า nickname ว่ายาย่านะครับ ที่เราคุ้นเคยชื่อกันเอาถอดหน้ากากหน่อยหนึ่งยาย่าสวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อนี่ก็คือเป็นน้องน้องสาวของไฮเนอร์ครับ Schwester von ไฮเนอร์นะครับ
น้องสามี
เป็นน้องสามีของยาย่าเขานะครับ อันนี้ก็คือ the chef นะครับ boss chef เอ่อ
Big Boss
chef นะครับ อันนี้ก็คือใบประกาศนียบัตรของยาย่านะครับนางนวดได้ทุกอย่างนะครับ นางนวดได้ทุกอย่างนะครับ แต่นางไม่ชักนะครับ นางนวดด้วยฝีมือจริง ๆนะครับ อ่านะครับ สีสันเป็นไงมั่งสวยนะครับ กว้างขวางมาก
นี่ข้างในขึ้นข้างใน
อันนี้ก็คือข้างในนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันยังจะไม่พร้อมไปทุกมุมทุกส่วนนะครับ
อันนี้แขกผู้มีเกียรติค่ะ
แต่โอเคสามารถนวด
อันนี้นักบายค่ะ
นวดได้แล้วนี่คือนักบานนะครับ นักบาน
อันนี้น้องน้องเขยบิ๊กน้องเขยไฮเนอร์ค่ะ
อันนี้ก็คือน้องเขยของไฮเนอร์นะครับผม เป็นไงครับสีสันโอ้โหกว้างขวาง แต่เราก็ยังมีอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่งห้องนี้จะจะทำอะไรยาย่า
จะทำนวดเท้าค่ะ
จะทำนวดเท้านะครับ แต่มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คงจะอีกประมาณสักเดือนสองเดือนก็คงจะเข้าที่เข้าทาง อันนี้ก็คือแม่ลินดานะครับ The is my mutter นะครับ Sie immer schön อ่า Sie immer schön ไปทุกที่ไปทุกอีเวนต์นะครับ
เจ้าแม่อีเวนต์ค่ะ
คนเออเจ้าแม่อีเวนต์คนดังของ Bonn นะครับ
อันนี้ก็นักบาย
นี่ก็นักบานเหมือนกันนะครับ นักบาน นักบานนะครับ นักบาน อ่าอันนี้โจนะครับ อันนี้ลุงโจนะครับ Onkel โจนะครับ
อันนี้
เออ ทุกอย่างพร้อมนะครับ เราเหลือแค่เราเหลือแค่ไอ้แค่ผ้าม่านเนาะผ้าม่านหรือผ้าม่าน เออผ้าม่านกั้นแล้วก็คงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกห้องที่ให้เห็นเมื่อกี้นี่ก็อีกไม่นานก็คงจะมีห้องนวดเท้าอีกห้องหนึ่งนะครับผม เป๊ะมากครับเป๊ะมากสวยนะครับ Sarita Thai Massage บริหารงานโดยยาย่านะครับ สมรักเจ๊สมรักนี่เอง อ่านี่ครับ อันนี้ก็คือโลโก้ของร้านนะครับ Sarita Thai Massage นะครับ ชื่อนี้มาจากไหนครับ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวใช่ไหม แล้วอีกอีกไม่นานจะจะมีอีกสาขาไหมหรือยังไง หรือว่าสาขานี้สาขาเดียว สาขาเดียวก็พอแล้วไม่ไหวแล้วใช่ไหม อีกสาขาหนึ่งก็เป็นนิรกันนดา Thai Massage <laughs> โอเคครับผม